ก็ผมอีกแล้วนะครับช่างมาศวันนี้ผมมีสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มาแชร์แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาเสนอตอนเรื่องการเช็ครถก่อนเดินทางไกลนะครับผม เราไปดูกันเลยครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมแรกเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับผม ของใครที่เป็นแบตน้ำควรจะเช็คก่อนน้ำก่อนเดินทางนะครับผม เผอิญของผมเป็นแบตแห้งนะครับไม่ต้องเช็ค ส่วนวิธีการเช็คนะครับแบตน้ำจะมีขีดให้ดูนะครับผม2ขีด ขีดบนคือขีดที่พอดีนะครับผมขีดล่างคือขีดที่ต่ำนะครับผม พยายามอย่าให้น้ำแบตเตอรี่ถึงขีดล่างครับสำหรับใครที่เป็นแบตน้ำนะครับผมจะทำให้แบตน้ำแบตเสื่อมไวนะครับผมจะทำให้แบตเสีย ที่เติมในแบตน้ำนะครับผมควรเป็นน้ำกลั่นบริสุทธิ์นะครับผมหาซื้อได้ตามร้านขายทั่วไปนะครับผมไม่ควรเอาน้ำประปามาเติมนะครับจะทำให้แบตเสื่อมไวนะครับผม สองนะครับ หม้อน้ำนะครับผมควรเช็คหม้อพักน้ำก่อนครับก่อนเดินทาง มันจะมีตำแหน่งที่บอกนะครับว่าน้ำพอดีหรือไม่พอดีถ้าพอดีมันจะอยู่ที่แม็กนะครับผม อย่าให้ต่ำกว่าแม็กนะครับผมพยายามเติมให้อยู่ที่พอดีนะครับผม เวลาขับรถทางไกลนะครับอย่าเปิดฝาตรงนี้นะครับฝาหม้อน้ำนะครับจะทำให้ความร้อนจะทำให้น้ำพุ่งใส่เรานะครับผมอันตรายนะครับ ถ้าเติมควรเติมที่หม้อพักน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมปิดฝาก่อน เป็นน้ำสะอาดนะครับผม เวลาเติมก็ควรเติมที่หม้อพักนะครับผมไม่ควรเปิดตรง ฝาหม้อน้ำนะครับผมอันตรายนะครับผม โอเคครับ ถ้าน้ำไม่พอจะทำให้ความร้อนขึ้นสูงนะครับผมจะทำให้เครื่องฮีทนะครับผม โอเคครับ น้ำมันเบรกนะครับผมก็ควรจะให้อยู่ที่แม็กนะครับผมพอดีนะครับผมอย่าให้ต่ำกว่านี้นะครับผมถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่าผ้าเบรกใกล้จะหมดนะครับผม ถ้าน้ำมันเบรกไขดำนะครับผมก็ถ่ายออกด้วยนะครับผม ถ้าถ่ายเองไม่ได้ก็ไปถ่ายที่ร้านก็ได้ครับผม จะทำให้ช่วยถนอมลูกสูบเบรกลูกยางเบรกครับ สามารถดูได้จากตรงที่เราเติมครับผมว่าดำไม่ดำนะครับผม ประมาณนี้ก็เริ่มดำแล้วนะครับผม โอเคครับ น้ำของใบปัดน้ำฝนนะครับผมก็ควรเติมให้เต็มนะครับผมเวลาขับทางไกลอันตรายนะครับ มีหน้าที่ช่วยทำความสะอาดกระจกหน้ารถยนต์ของเรานะครับผม เช็คน้ำมันเครื่องนะครับผมก่อนเดินทางนะครับผม เราก็หาผ้าสะอาดมาเช็ดตรงปลายก่อนนะครับผมดูว่าพอไหม มันจะมีขีดบอกนะครับ2ขีดนะครับผม L กับ H นะครับผม ถ้า H แสดงว่าพอดีนะครับผมอย่าให้ต่ำกว่า H นะครับผม วิธีเช็คก็ไม่ยากนะครับผมจุ่มลงไปให้สุดเข็มเลยนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมาดูนะครับ แบบนี้แสดงว่าพอดีนะครับผม เอานะครับผม อย่าให้ต่ำอย่าให้ถ้าถึงตรงนี้แสดงว่าน้ำมันเครื่องไม่พอนะครับผมน้ำมันเครื่องขาด แสดงว่าอะไรรั่วนะครับผม ถ้า H แสดงว่าพอดีนะครับผมอย่าให้ต่ำกว่า H นะครับ น้ำมันเกียร์นะครับผมน้ำมันเกียร์ก็ควรเช็คอยู่สม่ำเสมอให้สม่ำเสมอนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ มันก็จะมีขีดบอกนะครับผมสองขีดนะครับผม ขีดล่างกับขีดบน อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างขีดบนนะครับผม ถ้าขีดล่างแสดงว่าน้ำมันเกียร์ขาดนะครับผมแสดงว่ารั่วนะครับผม วิธีเช็คก็ไม่ยากครับผมให้เช็คเหมือนน้ำมันเครื่องตะกี้แล้วครับผม แทงไปให้สุดเข็มครับผม แล้วก็ดึงออกมาดูครับผมว่าอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ แบบนี้แสดงว่าพอนะครับผม ครับผมลมยางนะผมลมยางก็ควรเช็คให้สม่ำเสมอนะครับ ของรถเก๋งทั่วไปข้างหน้าจะอยู่ที่32ครับ ข้างหลังจะอยู่ที่35ครับ ถ้าเป็นรถกระบะทั่วไปจะอยู่ที่35 40นะครับ รถกระบะถ้าบรรทุกก็ใส่ลมตามน้ำหนักที่บรรทุกเลยนะครับ1 ตันก็ใส่ประมาณที่50นะครับ2 ตันก็ใส่ที่ประมาณ65นะครับ ของรถกระบะ ก็สำคัญนะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับ ผมควรเช็คก่อนออกเดินทางครับผม ไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟถอย ไฟเบรกนะครับผม ถ้าเช็คคนเดียวไม่ได้ก็เช็ค2 คนนะครับผม เวลาขับกลางคืนอันตรายครับ ก็เป็นสาระดีๆที่ผมนำมาแชร์มาฝากนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ